สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะนำทาง พื้นที่พักใจที่จะพาคุณร่วมเดินทางไปสู่ความเบาสบายของชีวิต ให้สติเป็นเพื่อนเดินทางของคุณในทุกช่วงเวลานะครับ วันนี้ผมมีคำคำหนึ่งอยากชวนคุยครับ เป็นคำที่ชาวพุทธเรารู้จักกันดี ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก แต่เชื่อไหมครับว่า นี่อาจเป็นคำที่น่ากลัวและห่างไกลที่สุดในความรู้สึกของใครหลายคน คำนั้นคือ นิพพานครับ พอได้ยินคำว่านิพพาน ภาพในหัวของคุณคืออะไรครับ บางคนเห็นภาพความตาย การนอนนิ่งๆ ไม่รับรู้อะไร บางคนเห็นภาพเมืองแก้ว เมืองสวรรค์ที่สวยงามวิจิตรการตา หรือบางคนอาจจะคิดไปถึงการตัดขาดจากโลก หนีเข้าป่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้คน ต้องบวชเท่านั้นถึงจะไปถึง ด้วยภาพจำเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่านิพพานไม่ใช่เรื่องของคนธรรมดาอย่างเรา เรายังอยากกินของอร่อย ยังอยากดูหนังฟังเพลง ยังมีรัก โลภ โกรธ หลง เราเลยผลักเรื่องนิพพานออกไปไว้ชาติหน้า หรือชาติไหนๆก็ไม่รู้ แต่คุณทราบไหมครับว่า ความเข้าใจเหล่านั้นอาจจะเป็นกำแพงที่กั้นเราออกจากความสุขที่แท้จริง ที่เราสามารถสัมผัสได้ในวินาทีนี้เลย วันนี้ผมขออาสาพาคุณมาไขรหัสคำว่านิพพานใหม่ มาล้างภาพจำเดิมๆที่ว่านิพพานคือความตายหรือความสูญสิ้น แล้วคุณจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า แท้จริงแล้ว นิพพานอยู่ใกล้ตัวคุณมาก ใกล้ขนาดที่ว่าในขณะที่คุณกำลังฟังเสียงผมอยู่นี้ คุณก็อาจเฉียดใกล้สภาวะนั้นโดยไม่รู้ตัว แก่นแท้ของนิพพานไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติครับ แต่มันคือเรื่องของอุณหภูมิในจิตใจ ใช่ครับผมกำลังพูดถึงความร้อนและความเย็น ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่รากศัพท์จริงๆในภาษาบาลีคำว่านิพพาน แปลความหมายได้เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติมากครับ มันแปลว่าการดับสนิท หรือการเย็นลง ในสมัยพุทธกาลคำนี้เป็นคำชาวบ้านธรรมดาเลยครับ สมมุติว่าแม่บ้านหุงข้าวมาใหม่ๆ ตักใส่จาน ข้าวนั้นยังร้อนระอุ มีควันขึ้นขโมง เรากินไม่ได้ใช่ไหมครับ ปากจะพอง เราต้องรอให้ข้าวนิพพานก่อน คือรอให้ข้าวเย็นลงจนสามารถกินได้อร่อย หรือเวลาช่างตีเหล็ก เอาเหล็กแดงๆที่เผาไฟมาจุ่มลงในน้ำ เสียงดังฟู่ อาการที่ความร้อนหายไป แล้วความเย็นเข้ามาแทนที่ นั่นแหละครับ คือความหมายดั้งเดิมของคำว่านิพพาน เห็นไหมครับ ว่ามันไม่ได้แปลว่าตายหรือสูญหาย ข้าวยังอยู่ เหล็กยังอยู่ ตัวเราก็ยังอยู่ สิ่งที่หายไปมีเพียงอย่างเดียวคือความร้อนที่เผาลนจิตใจต่างหาก ดังนั้น ถ้านิพพานคือความเย็น คำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ใจเราร้อน อะไรคือเชื้อเพลิงที่คอยเผาใจเราให้รุ่มร้อน กระวนกระวาย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าเรารู้จักหน้าตาของไฟ เราก็จะเข้าใจวิธีที่จะทำให้มันดับ และนั่นคือกุญแจดอกแรกที่จะไขเข้าสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบจิตใจของปุถุชนว่าเหมือนบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้ และไฟกองใหญ่ที่เผาเราอยู่ทุกเช้าค่ำมีอยู่สามกองหลักๆ หรือที่เราเรียกว่ากิเลส กองที่หนึ่งคือราคะหรือความโลภ ไฟแห่งความอยากได้ อาการของมันคือความหิว ความกระหาย อยากได้นั่น อยากมีนี่ อยากเป็นนั่น เวลาความอยากเกิดขึ้น สังเกตใจตัวเองดูนะครับ มันจะร้อนรน มันจะดิ้นรน เหมือนคนขาดน้ำกลางทะเลทราย กองที่สองคือโทสะหรือความโกรธ อันนี้เห็นชัดที่สุดครับ เวลาโกรธใครสักคน หน้าเราจะแดง ตัวเราจะสั่น หัวใจจะเต้นแรง มันร้อนเหมือนมีกองถ่านลุกโชนอยู่กลางอก ความโกรธเผาเราให้ไหม้เกรียมก่อนที่จะไปเผาคนอื่นเสียอีก และกองที่สามคือโมหะหรือความหลง กองไฟกองนี้อาจจะไม่ร้อนแรงเหมือนโทสะ แต่มันร้อนแบบรุมๆ เหมือนคนเป็นไข้ตัวร้อน มันคือความมืดมัว ความกังวล ความสับสนไม่รู้ทิศทาง ความกลัวในสิ่งที่ยังไม่มาถึง ตราบใดที่ไฟสามกองนี้ยังลุกโชน ใจเราก็ไม่มีทางสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงได้ครับ ต่อให้นอนในห้องแอร์ที่เย็นเฉียบ แต่ถ้าใจร้อนด้วยไฟโกรธ เราก็เหงื่อตกได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้านิพพานคือการดับไฟเหล่านี้ นิพพานจึงไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะจิตที่ปลอดจากความเร่าร้อน และข่าวดีก็คือ เราไม่ต้องรอให้ตายก่อนถึงจะดับไฟได้ มีความเข้าใจผิดมหาศาลที่เชื่อว่าต้องทำบุญเยอะๆ สะสมบารมีเป็นแสนกัป เพื่อจะไปนิพพานในชาติหน้า แน่นอนว่าการสะสมบารมีเป็นสิ่งดีครับ แต่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ธรรมะของพระองค์เป็นสันทิฏฐิโก แปลว่า ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง และอากาลิโก คือไม่จำกัดกาลเวลา นั่นหมายความว่า นิพพานเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ วินาทีที่คุณโกรธ แล้วคุณมีสติรู้ทัน วางความโกรธลงได้ ใจที่เคยร้อนกลับมาเย็นสงบ นั่นแหละครับ คือรสชาติของนิพพาน แม้จะเป็นเพียงชั่วขณะ หรือที่เรียกว่าตทังคนิพพาน นิพพานชั่วคราว แต่มันก็คือของจริง เปรียบเหมือนเราเดินตากแดดร้อนจัดมาทั้งวัน แล้วได้เดินเข้าไปในร่มไม้ ความเย็นสบายที่เกิดขึ้นทันทีที่เข้าร่ม นั่นคือความจริงที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก เราสัมผัสได้เอง การมองนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ไกลลิบลิ่ว อาจทำให้เราท้อ แต่ถ้าเรามองนิพพานเป็นความเย็นใจที่เราสร้างได้ในทุกขณะจิต ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปทันทีครับ เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสในการดับร้อนในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นรถติด เจ้านายบ่น หรือลูกดื้อ ทุกอย่างคือแบบฝึกหัดให้เราดับไฟทั้งสิ้น ลองมาเจาะลึกที่ไฟกองแรกกันครับ ไฟแห่งความโลภหรือความอยาก ในโลกทุนนิยมที่กระตุ้นให้เราอยากตลอดเวลา ต้องมีรถรุ่นใหม่ ต้องมีโทรศัพท์รุ่นล่าสุด ต้องมีเสื้อผ้าตามกระแส ความอยากเหล่านี้แหละครับ คือความร้อนที่แฝงมาในรูปของความสุข เรามักคิดว่า ถ้าฉันได้สิ่งนั้น ฉันจะมีความสุข แต่สังเกตไหมครับ ช่วงเวลาที่เรากำลังตะเกียกตะกายจะเอามันมาให้ได้ ใจเราไม่เคยสงบเลย มันร้อนรน มันกลัวว่าจะไม่ได้ แล้วพอได้มาแล้ว ประเดี๋ยวเดียวเราก็เบื่อ แล้วก็ไปอยากได้ของชิ้นใหม่ต่อ วนเวียนเป็นหนูถีบจักร นิพพานหรือความเย็นในบริบทนี้ ไม่ได้หมายความว่าห้ามซื้อของ หรือห้ามมีความปรารถนาดีๆนะครับ แต่คือการรู้เท่าทันความอยาก เมื่อเห็นของที่ชอบ แทนที่จะกระโจนใส่ด้วยความหิวโหย ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า นี่คือความจำเป็นหรือแค่ความอยาก ถ้าไม่ได้มาจะตายไหม วินาทีที่สติเข้ามาคั่นกลาง ความเร่าร้อนของการต้องเอาให้ได้จะลดอุณหภูมิลง ใจจะเริ่มกลับมาเป็นอิสระ เราอาจจะยังซื้อของชิ้นนั้นอยู่ก็ได้ แต่ซื้อด้วยสติ ซื้อด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ซื้อเพื่อสนองตัณหา ความเบาสบายจากการที่ไม่ต้องเป็นทาสของความอยาก นี่แหละครับ คือความเย็นของนิพพานท่ามกลางห้างสรรพสินค้า มาถึงไฟกองที่ร้อนแรงที่สุด ความโกรธ หลายคนบอกว่า ก็เขาทำไม่ดี ฉันถึงโกรธ เรามักโทษว่าคนอื่นเป็นคนจุดไฟ แต่ความจริงคือ คนอื่นเขายื่นคบเพลิงมาให้ แต่เราต่างหากที่เป็นคนรับคบเพลิงนั้นมากำไว้ในมือตัวเอง การฝึกนิพพานในกองไฟแห่งโทสะ คือศิลปะของการปล่อย เวลาโกรธ ให้รีบดูที่ใจตัวเองก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งไปดูหน้าคนที่เราโกรธ ดูซิว่าตอนนี้ใจมันเต้นแรงแค่ไหน มันร้อนแค่ไหน ให้เห็นโทษของความโกรธว่ามันกำลังเผาบ้านของเราเอง นิพพานไม่ใช่การกดข่มความโกรธไว้แล้วยิ้มสะแยะนะครับ แต่คือการเห็นความโกรธแล้วใช้ปัญญาพิจารณา เขาด่าเรา คำด่ามันก็จบไปตั้งแต่วินาทีที่เสียงหายไปแล้ว แล้วเราจะเก็บเสียงนั้นมาเปิดวนซ้ำในหัวให้เจ็บใจทำไม เมื่อปัญญาเกิด เราจะค่อยๆ วางถ่านแดงในมือลง ไม่ใช่เพื่อใครหรอกครับ แต่เพื่อมือของเราเองจะได้ไม่พอง ความรู้สึกโล่งใจหลังจากที่เราให้อภัย หรือปล่อยวางความขุ่นเคืองได้ ความเบาสบายนั่นแหละครับ คือสภาวะนิพพาน ยิ่งเราดับได้เร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใกล้นิพพานมากขึ้นเท่านั้น จากที่เคยโกรธเป็นเดือน เหลือเป็นวัน จากวันเหลือเป็นชั่วโมง จนกระทั่งเหลือเพียงแค่รู้ แล้วก็ดับไป ไฟกองสุดท้ายคือโมหะหรือความหลง กองนี้ดับยากที่สุด เพราะมันมองไม่ค่อยเห็น มันมาในรูปแบบของความมืด ความไม่รู้ ความกังวลฟุ้งซ่าน เราหลงยึดติดว่าตัวเราเป็นของเรา หลงคิดว่าความสุขจะอยู่ตลอดไป หลงกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความหลงทำให้เราแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เดินไปไหนก็หนักอึ้ง การดับไฟกองนี้ต้องใช้แสงสว่าง และแสงสว่างนั้นชื่อว่าสติและปัญญา การฝึกเจริญสติรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะ คือการเปิดไฟไล่ความมืด เมื่อเรากลับมารู้สึกตัวที่ลมหายใจ ความคิดฟุ้งซ่านจะหายไป เมื่อเรามองเห็นความจริงว่าทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรยั่งยืน เราจะเลิกแบก วินาทีที่เราวางความยึดมั่นถือมั่นลง วินาทีที่เรายอมรับความจริงของชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรือความสูญเสีย ใจจะเกิดสภาวะยอมรับอย่างดุษณี ไม่ดิ้นรน ไม่ขัดขืน ความสงบเย็นท่ามกลางพายุชีวิต นั่นคือสุดยอดแห่งนิพพานที่มนุษย์พึงเข้าถึงครับ ทีนี้กลับมาที่ความเข้าใจผิดเรื่องเมืองแก้วหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การเปรียบเปรยว่านิพพานเป็นเมืองแก้วเป็นกุศโลบายของคนโบราณ เพื่อให้คนเห็นภาพความสวยงาม น่าไป น่าปรารถนา แต่ถ้าเรายึดติดว่าต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เราจะพลาดของดีที่อยู่ตรงหน้าครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกก็ดี เหตุเกิดแห่งโลกก็ดี ความดับแห่งโลกก็ดี ตถาคตบัญญัติไว้ในร่างกายที่ยาวหนึ่งวา หนาหนึ่งคืบ กว้างหนึ่งศอก พร้อมทั้งสัญญาและใจนี้เอง แปลง่ายๆว่า นิพพานอยู่ในตัวเรานี่แหละครับ ไม่ได้อยู่บนฟ้า ไม่ได้อยู่ในป่า แต่อยู่ที่ใจที่ได้รับการซักฟอกจนสะอาด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในห้องประชุมที่เคร่งเครียด จะอยู่บนรถเมล์ที่เบียดเสียด หรือจะอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าคุณสามารถปรับใจให้เย็นและว่างจากกิเลสได้ ที่นั่นคือนิพพาน คุณไม่ต้องหนีไปบวชถ้ายังไม่พร้อม คุณไม่ต้องหนีออกจากบ้าน คุณเพียงแค่ต้องหนีออกจากความคิดปรุงแต่งที่หลอกหลอนคุณอยู่ กลับมาสู่บ้านที่แท้จริง คือความรู้ตื่นภายใน อีกเรื่องที่คนกลัว คือกลัวว่าถ้านิพพานแล้วจะกลายเป็นคนเฉื่อยชา ไม่มีความรู้สึกเหมือนท่อนไม้ หรือกลายเป็นความว่างเปล่าแบบสูญพันธุ์ไปเลย ความจริงคือตรงกันข้ามเลยครับ ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนิพพาน แม้เพียงชั่วคราว หรือพระอรหันต์คือผู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะจิตของท่านไม่ถูกรบกวนด้วยความโลภ โกรธ หลง ท่านจึงมีสมาธิเต็มร้อย มีปัญญาที่เฉียบคม และมีความเมตตาที่ไม่มีประมาณ ลองนึกภาพตอนที่คุณทำงานด้วยความสบายใจ ไม่มีความกังวล ไม่มีความกดดัน คุณจะทำงานได้ดีกว่าตอนเครียดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ สภาวะนิพพานคือสภาวะที่จิตตื่นรู้และเบิกบานอย่างเต็มที่ คุณจะยังคงรับรู้รสอาหาร ยังคงเห็นความสวยงามของดอกไม้ ยังคงหัวเราะได้ แต่เป็นการรับรู้ที่ไม่ยึดติด อร่อยก็รู้ว่าอร่อย แต่ถ้าไม่ได้กินก็ไม่ทุรนทุราย สวยก็รู้ว่าสวย แต่เมื่อมันเหี่ยวเฉาก็ไม่เสียใจ มันคืออิสรภาพทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างคล่องตัวที่สุด เหนือชั้นที่สุด ไม่ใช่การกลายเป็นผัก แต่คือการกลายเป็นยอดมนุษย์ที่ทุกข์ไม่เป็นครับ แล้วเราจะเริ่มฝึกให้ใจเย็นแบบนิพพานในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เริ่มจากเรื่องเล็กๆครับ อย่าเพิ่งไปหวังดับไฟป่า ให้เริ่มจากดับไม้ขีดไฟก่อน แบบฝึกหัดที่หนึ่ง การรอคอย เวลาที่คุณต้องรอคิว รอลิฟต์ หรือรถติด ปกติใจจะร้อนใช่ไหมครับ ให้ใช้เวลานั้นกำหนดรู้ลมหายใจ เปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความหงุดหงิด ให้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนทางจิต ถ้าทำใจให้เย็นได้ตอนรอคิว คุณได้สัมผัสนิพพานน้อยๆแล้ว แบบฝึกหัดที่สอง การฟังโดยไม่ตัดสิน เวลาใครพูดอะไรที่ไม่เข้าหู แทนที่จะสวนกลับทันที ให้ลองหยุดสักสามวินาที หายใจเข้าลึกๆ แล้วทำใจให้ว่างเหมือนแก้วเปล่า ฟังเขาให้จบ การที่เราไม่กระโจนลงไปในกองไฟแห่งการโต้เถียง นั่นคือความเย็น แบบฝึกหัดที่สาม การให้อภัยตัวเอง เวลาทำผิดพลาด อย่าซ้ำเติมตัวเองให้เร่าร้อน ให้ยอมรับความจริง เรียนรู้และวางลง การไม่แบกอดีต คือคุณสมบัติสำคัญของนิพพาน ฝึกสะสมความเย็นวันละนิด เหมือนเราหยอดกระปุกออมสิน วันละเหรียญสองเหรียญ สักวันหนึ่ง ความเย็นนี้จะมากพอที่จะหล่อเลี้ยงใจเราให้ชุ่มฉ่ำตลอดทั้งวัน ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินทางไกลครับ เป้าหมายสูงสุดคือนิพพานที่ถาวร การดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง แต่ระหว่างทางเราสามารถแวะพักดื่มน้ำเย็นๆได้เสมอ อย่ามองว่าการปฏิบัติธรรมเป็นภาระหน้าที่ แต่ให้มองว่าเป็นสวัสดิการของชีวิต ทุกครั้งที่คุณดึงสติกลับมาได้ คุณได้โบนัส ทุกครั้งที่คุณให้อภัยได้ คุณได้เลื่อนขั้น ทุกครั้งที่คุณชนะใจตัวเอง ไม่ไหลไปตามกิเลส คุณคือผู้ประสบความสำเร็จที่แท้จริง นิพพานไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเท่านั้น แต่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมของมนุษย์ทุกคนที่มีลมหายใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขโดยไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีใจที่สงบเย็น ท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย การสะสมแต้มความเย็นนี้ไม่มีวันสูญหายครับ มันจะกลายเป็นอุปนิสัยใหม่ เป็นนิสัยของความปล่อยวาง เป็นนิสัยของความเมตตา และเมื่อถึงเวลาคับขัน หรือแม้แต่วาระสุดท้ายของชีวิต ต้นทุนความเย็นที่คุณสะสมมานี่แหละ จะเป็นเกราะคุ้มกันจิตใจไม่ให้ตกไปสู่ความทุกข์ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของการไขรหัสนิพพานแล้วนะครับ จากคำศัพท์ที่ดูน่ากลัว ห่างไกล หวังว่าวันนี้คุณคงจะเห็นแล้วว่า แท้จริงแล้วมันคือมิตรแท้ที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นิพพานคือความเย็น นิพพานคือความดับลงของไฟกิเลส นิพพานคืออิสรภาพของจิตใจ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ขอให้จำไว้ว่า ไฟไม่ใช่ธรรมชาติของจิต ธรรมชาติแท้จริงของจิตคือความประภัสสร หรือความสว่างไสว สงบเย็น ไฟเป็นเพียงแขกจรที่เข้ามา แล้วเรามีอำนาจที่จะไม่ต้อนรับแขกคนนี้ ลองกลับไปใช้ชีวิตด้วยมุมมองใหม่นะครับ มองทุกอย่างที่เข้ามากระทบ เป็นโอกาสในการฝึกดับร้อน ใครด่าก็ฝึกดับ งานหนักก็ฝึกวาง ของหายก็ฝึกรู้ แล้วคุณจะพบว่า สวรรค์หรือนิพพานไม่ต้องรอไปหาหลังจากหมดลมหายใจ แต่คุณสามารถเนรมิตมันขึ้นมาได้ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ในทุกลมหายใจเข้าออกของคุณ ขอให้ใจของคุณเป็นใจที่ร่มเย็น เป็นใจที่เหนือไฟ และเป็นใจที่เข้าถึงความสุขสงบอย่างแท้จริง ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ